ถ่ายวิดีโออยู่
สวัสดีครับ มีหลายคนสงสัยว่ายิงทรายแก้วแคร้งอ่ะ ทำยังไงต้องใช้ทรายอะไร คือยิงทรายแก้วแคร้งกลางของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย เราต้องยิงด้วยทรายดำก่อนนะครับ ยิงให้ผิวมันออกมาประมาณนี้นะครับ ยิงทรายดำนะครับ ทรายดำนี่ก็คือยิงล้างผิว ผิวจะออกมาสะอาดแบบนี้ พอยิงทรายดำเสร็จแล้วผิวจะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็เอามาเป่าทำความสะอาดนะครับ เป่าแบบนี้ เป่าเอาขี้ฝุ่นออก เอาทรายดำออก แล้วถึงไปยิงทรายแก้วต่อนะครับเปิดตู้ทรายแก้ว ยิงทรายดำเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สีผิวจะออกมาเป็นแบบนี้ ขอ ถือ นี่ก็คือ ตู้พ่นทรายแก้ว ทำกันแบบง่ายๆนะครับ แต่ว่าใช้งานได้จริง นี่ทรายแก้ว นี่คือทรายแก้ว แค่นี้ก่อนปั๊บ จะยิงทรายแก้วให้ดูนะครับ เห็นไหม เห็นความเปลี่ยนแปลงไหมครับเนี่ยมันก็จะเป็นออกเงินเงินกึ่งด้านนะครับ สวยงามเลย ให้ดูใกล้ๆมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับทรายแก้วยิงง่ายมากนะครับใช้ไม่เยอะ ยิงหน่อยเดียวก็ขึ้นแล้วครับเนี่ย เป็นสีเงินกึ่งด้านนะครับ โอเค